โอเคครับ สวัสดี FC ด้วยนะคะ วันนี้ผมจะมารีวิวสั้นๆนะ เห็นคอมเมนต์เข้ามาถามกันนะครับ ว่าให้พี่รีวิวที่ติดโทรศัพท์ให้ดูหน่อย นี่นะครับผมสั่งมาก็แบบนี้เลย มันก็เป็นชุดนี้กับนี่เลยนะที่มันติดมาแบบนี้เลยก็คือสามารถเอามาใส่กับตรงรุ่นเลยของ Xmax ผมก็ซื้อมานะตัวเดิมผมก็มีนะ แต่อันนี้เขามาติดมากับตัวนี้เลย ราคาเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนะ ว่าสั่งในแอปส้มนะครับเดี๋ยวขึ้นให้ดูตอนสั่งผมได้ราคากับส่วนลดก็ประมาณนี้นะฮะนี่นะฮะมันก็จะมาแบบนี้เลย ไอตัวเดิมผมก็ถอดออกแล้วนะ อันนี้ก็มาแกะให้ดูว่าใส่ประกอบยังไงเลย อันนี้ก็เวลาหมุนปรับก็เลื่อนออกง่ายๆอย่างนี้เลย เนี่ยแข็งแรงมากเหล็กหนา ผมใช้มาประมาณ 3-4 อาทิตย์แล้ว ยังไม่มีปัญหาอะไรกับกล้องนะอ้าวน็อตร่วง เพราะว่าเห็นหลายคนกังวลว่า เวลาใช้กับiPhone อะไรเงี้ยแล้วกล้องมันจะเสียหรือเปล่า ผมใช้มาประมาณ 3-4 อาทิตย์ก็ยังไม่มีผลอะไรนะ ก็ไม่ได้ติดตลอดนะ ติดเฉพาะตอนที่แบบว่าจะใช้งานชาร์จแบตโทรศัพท์หรือว่าไว้ดู GPS อะไรพวกนี้นะครับ ก็ไม่ถือว่าแบบว่าใช้งานไกลๆหนักๆไม่ขนาดนั้นนะ ผมก็เอามาแบบลองมาใช้ก่อนผมเคยใช้มาก่อนนะ แต่เป็นรุ่นอื่นนะ แต่แบบเป็นเหล็กแข็งแรงแบบนี้แหละ แต่ติดตรงนี้ แต่ก่อนผมเคยติดอยู่แต่นี้ก็มาเปลี่ยนเป็นแบบนี้ติดตรงกลางนะฮะก็ประมาณนี้ฮะนี่เดี๋ยวผมจะมาใส่ให้ดูนะ สมมุติเราถอดตัวนี้ออกไปแล้วเนี่ย ถอดตัวเดิมก็จะเป็นหกเหลี่ยมตรงนี้น็อตตัวเดียว ถอดออกไป แล้วก็ใส่ง่ายๆนะ ก็แค่นี้ตามล็อกมันเลย ก็เข้าไปในนี้ปั๊บ ปิด แล้วก็น็อตตัวเดียวล็อกเข้าไป เป็นหกเหลี่ยมนะครับ แค่นี้เลยง่ายๆทำเองได้นะ ไม่ต้องไปถึงร้านนะครับ ขันพอตึงมือ เรียบร้อยฮะแน่น แค่นี้แหละโอเคฮะก็ใส่ได้นะ เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดู ราคาพอจับต้องได้นะครับ ไม่แพงจนเกินไป แล้วก็รู้สึกว่ามันเข้ากับรถนะเนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้ ก็หมุนล็อกแน่นมาก ไม่มีหลุดแน่นอน ข้อเสียคือมันไม่ได้มีกันสั่นเหมือนตัวยี่ห้ออื่นนะ แต่ถ้ามีโอกาสได้ซื้อยี่ห้ออื่นมาเดี๋ยวผมรีวิวให้ดู อันนี้ผมใช้ตัวนี้ไปก่อนโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ ขอบคุณที่คอมเมนต์นะครับ ถ้าอยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลย เดี๋ยวผมจะทำให้ดู วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ